แล้วยังมีวิธีอื่นในการจัดการด้วงแรดมะพร้าวอีกไหมนะ
พี่แพนเค้กครับ แล้วยังมีวิธีอื่นในการจัดการด้วงแรดมะพร้าวอีกไหมครับ
มีสิจ๊ะ เราสามารถใช้ทรายหยอดลงไปที่ขอบมะพร้าว เมื่อด้วงแรดพยายามเจาะลงไป มันจะถูไถกับทรายจนบาดเจ็บและตายได้
ง่ายกว่าที่คิดเลยครับพี่แพนเค้ก
อีกวิธีหนึ่งคือใช้กับดักฟีโรโมน ล่อด้วงตัวเต็มวัยเพศผู้และเพศเมียเข้ามาในกับดัก
โห แปลว่ามันจะบินเข้ามาติดกับดักเองเลยล่ะครับ
ใช้แล้วจ้า แขวนไว้นอกสวนนะ
ว้าวด้วงแรดเข้ากับดักหลายตัวเลย เย็นนี้มีแมลงทอดกรอบกินแล้ว ยอดมะพร้าวสวยเลยพี่แพนเค้กขอบคุณมากเลยครับ เอามะพร้าวไปกินด้วยนะครับ
เก่งมากจากต้นกล้า จำไว้นะ การป้องกันกำจัดศัตรูพืชต้องใช้หลายวิธีร่วมกัน จะได้ปลอดภัยและยั่งยืน
ครับพี่
เย่เย่สวนปลอดภัยแล้ว